เขากระโดงบททดสอบนิติรัฐไทยนะครับ ที่ดินเขากระโดงเนี่ย 5,000 กับ 83 ไร่ ทางตอนใต้ของเทศบาลเมืองบุรีรัมย์มูลค่าเท่าใดก็มิอาจจะทราบได้ แต่นะครับได้กลายเป็นอภิมหากาพย์ที่กำลังทดสอบความเป็นนิติรัฐของไทยครั้งสำคัญ อันนี้ก็บอกได้เลยครับว่าวันนี้นะครับเรื่องของที่ดินเขากระโดง 5,000 กับ 83 ไร่ทำไมล่ะครับ ไม่มีปัญญาที่จะเอากลับคืนมาล่ะครับ ในเมื่อศาลฎีกาตัดสินถึงที่สุดแล้ว ว่าที่ดินตรงนี้ 5,000 กับ 83 ไร่เป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทยทำไมการรถไฟแห่งประเทศไทยถึงไม่ใช้อำนาจศาลที่ศาลตัดสินแล้วเนี่ยบังคับขับไล่หรือฟ้องร้องนะครับผู้ที่บุกรุกเข้ามาใช้ประโยชน์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยครับ คณะกรรมการกฤษฎีกาเคยวินิจฉัยเมื่อปี 2541 ว่าที่ดินที่เป็นข้อพิพาทเป็นกรรมสิทธิ์ของการรถไฟและต่อมาในปี 2554 คณะกรรมการปปชก็วินิจฉัยว่าโฉนดที่ดินดังกล่าว